สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ เราพาหมู เมื่อวานเป็นหมูสไลด์ส่วนวันนี้เป็นหมูอะไรดีนะหมูแดดเดียว <laughs> นี่เลยครับ วิวสวยมาก นี่ ผมให้พาชมวิวนะ ก็คือแบบ โหย วันก่อนก็นครนายก วันนี้ก็เกาะล้านครับ เอ่อ ตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ หาดตาแหวน ซึ่งหาดตาแหวนเป็นหาดที่แบบ หาดทรายสวยมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไป หาดทรายสวยมากหาดทรายขาวมากเลยนะคือละเอียดมากอะครับ คือแบบ สีฟ้า ไม่ต้องไปไกลด้วย แล้วก็ ที่พักค่าเดินทาง ค่าเรือ ไม่แพงครับ เดี๋ยวพามาลงน้ำนะ นี่เลย <laughs> มานี่แล้วนี่แล้ว นี่เลยตัวดื้อๆมันจะขอจุ่มน้ำ แกบอกว่าไม่เล่นน้องไม่เล่นน้องจะไม่เล่นเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ยิ่งกว่าเมื่อวานอีกมั้งอ่ะ เออเออ เออ ก็ มาชวนเพื่อนๆเล่นน้ำกันดีกว่า น้ำเย็นอยู่ดิ <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> อารมณ์นั้นเลย เดี๋ยวเราจะมุดตรงนี้ไป เพราะว่า ตรงเนี้ย มันไม่ลึกครับ ประมาณ เมื่อกี้ผมลองไปทุ่นตรงนู้นนะ ท่วมหัวหน่อยๆก็คือ ปิ่มๆอ่ะ แถวเนี้ย เขาจะวัดให้ครับก็คือเขาจะกันนักนักท่องเที่ยวให้เลยก็คือ แค่นี้แหละ ประมาณอกประมาณท่วมหัว <laughs> เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า เราจะดำรอดนี่นะ ตัวดื้อๆมันไม่เล่นน้ำจริงๆด้วย คือมันขึ้นไปข้างบนจริงๆอ่ะ การเดินทางมาที่นี่นะครับเพราะเมื่อกี้ผมเอารถยนต์มาใช่ไหม ก็ ก็เอารถยนต์มาจอดที่แหลมบาลีฮาย ค่าจอดรถเหมา สองร้อยบาท ค่าเรือหมดหกโมงเย็น แล้วก็นั่งเรือมาหกสิบบาท แล้วก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่ สามร้อยบาท แล้วก็มาเช่าเก้าอี้นั่งครับห้าสิบบาท แค่นั้นแหละ แค่นี้ก็เที่ยวทะเลได้แล้วครับ แล้วก็มาเล่นน้ำเดี๋ยวผมว่าเล่นน้ำเสร็จ เดี๋ยวผมจะไปแว้นมอเตอร์ไซค์ นู่น ขึ้นไปข้างบนนู่นดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไปที่จุดชมวิวกันนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไปที่พักผมก่อน บ๊ายบายครับ